สวัสดีครับท่านผู้ฟัง เรื่องราวชีวประวัติอันน่าสนใจของนายพลมือปราบภูธร นามกระเดื่องแผ่นดิน พลตำรวจตรีขุนพันธรักษ์ราชเดช มาพบกับตอนที่สามนะครับ ตอนที่สามนักเรียนนายร้อย นายบุตรเรียนอยู่ที่โรงเรียนวัดเบญจมบพิตรจนกระทั่งจบมัธยมศึกษาปีที่แปดในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด หลังจากจบชั้นมัธยมปีที่แปด นายบุตรก็คิดจะเบนเข็มชีวิตไปทางสายทหาร เพราะชอบการต่อสู้มาตั้งแต่เล็ก และยิ่งได้มาเรียนทางด้านอาคมเข้าด้วยแล้ว ยิ่งทำให้เลือดร้อน แต่ว่าขณะที่คิดจะไปเข้าเรียนโรงเรียนนายร้อยทหารนั้น ก็มีเพื่อนรุ่นพี่คนหนึ่ง ชื่อนายนวลสุขทวิน ซึ่งสำเร็จการศึกษาวิชาการปกครองมาจากมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์ และกำลังเป็นมหาดเล็กรายงานอยู่ มาชักชวนให้นายบุตรไปเรียนทางด้านการปกครองเหมือนตน เมื่อถูกเพื่อนรุ่นพี่ชักชวนเช่นนี้ นายบุตรก็ไขว้เขว เกิดความคิดเป็นสองทาง ก็คือ ทางหนึ่งจะไปทางสายทหาร อีกทางจะไปทางสายปกครอง ขณะที่ยังคิดไม่ตกอยู่นี้ ทางโรงเรียนนายร้อยทหารก็รับสมัครนักเรียนเต็มจำนวนแล้ว ต่อมานายบุตรได้ทราบว่าการเป็นนักเรียนปกครองนั้น บางวันจะต้องนุ่งผ้าม่วงไปเรียนด้วย ซึ่งการนุ่งผ้าม่วงเป็นสิ่งที่นายบุตรไม่ชอบ เพราะนุ่งแล้วเดินไม่ถนัด และนุ่งเองไม่เป็น ต้องให้คนอื่นช่วยนุ่งให้ เมื่อทราบว่าจำเป็นต้องนุ่งผ้าแบบนั้นไปเรียน นายบุตรก็ตัดสินใจแน่วแน่ว่าจะไม่เอาดีด้านทางนั้นแน่นอน และหันเหความหวังไปทางสายทหารอีกที จึงได้ไปหาอาจารย์ที่เคยสอนที่โรงเรียนวัดเบญจมบพิตร เพื่อจะไปขอให้นำไปฝากเข้าโรงเรียนนายร้อยทหาร แต่อาจารย์ท่านนั้นบอกว่าปีนี้ท่านฝากนักเรียนหลายคนแล้ว ถ้าจะไปบอกอีกคนก็เกรงใจเขา จึงบอกให้นายบุตรรอไปก่อนสักหนึ่งปี ปีหน้าจะฝากให้ เมื่อหมดหวังจะเข้าโรงเรียนทหารแล้ว นายบุตรก็คิดว่าจะต้องอยู่ว่างๆไปปีหนึ่งแน่ๆ บังเอิญขณะที่ว่างอยู่นั้น ได้ไปกราบพระอาจารย์ที่วัดบวรนิเวศ คือท่านเจ้าคุณพระสังฆบริบาล เมื่อท่านอาจารย์ถามว่าได้เรียนต่อที่ไหน นายบุตรก็ตอบว่าอยากเป็นทหาร แต่ปีนี้เข้าไม่ได้แล้ว เพราะทางโรงเรียนนายร้อยทหารเขารับสมัครเต็มแล้ว จึงต้องอยู่ว่างไปก่อนสักปี เมื่อท่านเจ้าคุณพระสังฆบริบาลทราบเช่นนั้น ก็บอกว่าไม่ต้องตกใจ ไม่ได้เป็นทหารก็เป็นตำรวจก็ได้ อาจารย์จะพาไปฝากกับอธิบดีกรมตำรวจเอง ท่านเจ้าคุณพระสังฆบริบาลจึงได้พานายบุตรไปฝากกับพระบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าคำรบ อธิบดีกรมตำรวจสมัยนั้น พระองค์เจ้าคำรบก็ทรงยินดีรับไว้ แต่เนื่องจากปีนั้นนักเรียนนายร้อยตำรวจเต็มแล้ว จึงต้องรอไปก่อนปีหนึ่ง ขณะที่รออยู่นั้น พระองค์รับไว้ให้เป็นมหาดเล็กประจำพระองค์ไปพลางๆก่อน นายบุตรจึงได้เข้ารับราชการเป็นมหาดเล็กประจำพระองค์เจ้าคำรบอยู่หนึ่งปี ปีต่อมาพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ก็ได้เข้าเรียนโรงเรียนนายร้อยตำรวจสมความตั้งใจ สมัยนั้นโรงเรียนนายร้อยตำรวจยังตั้งอยู่ที่ห้วยจระเข้จังหวัดนครปฐม ขณะเรียนอยู่ที่โรงเรียนนายร้อยตำรวจ นักเรียนนายร้อยบุตรพันธรักษ์ยังคงสนใจเรื่องไสยศาสตร์ และหาโอกาสไปศึกษาเพิ่มเติมกับพระอาจารย์เจ้าคุณพระสังฆบริบาลที่วัดบวรนิเวศอยู่เนืองๆ ส่วนเรื่องการศึกษาในโรงเรียนนายร้อย นอกจากจะสนใจวิชาต่างๆที่ทางโรงเรียนตามหลักสูตรแล้ว นายบุตรก็สนใจวิชากระบี่กระบองและมวยไทยเป็นพิเศษ ต่อมาผู้บังคับการโรงเรียนนายร้อยตำรวจทราบว่ามีความรู้ในเรื่องกระบี่กระบองและมวยไทยดี จึงได้แต่งตั้งให้เป็นครูฝึกวิชากระบี่กระบองและมวยไทยประจำโรงเรียนนายร้อยตำรวจไปด้วย จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่สาม เรื่องราวอัตชีวประวัติของพลตำรวจตรีขุนพันธรักษ์ราชเดช มือปราบจอมขมังเวท นายพลหนวดเขี้ยว มือปราบดาบแดง แล้วพบกันใหม่ในตอนที่สี่นะครับ สวัสดีครับ